นี่นะคะทอดมัน
นั่นก็สิบบาทจ้าต้นหอมผักชี
ใส่ไข่
ของเราจะไม่แข็งนะครับ มีประโยชน์นะครับ ช่วยระบบขับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ DaoPaLo พาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะทุกคน วันนี้ดาวจะพาทุกคนมากินของอร่อยที่ขึ้นชื่อที่ตลาดน้ำที่นี่กันค่ะ ของอร่อยที่ขึ้นชื่อที่ว่านั้นจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาในตลาดนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดแรกค่ะทุกคนหรือที่เขาเรียกว่าโซนหนึ่งนะคะ ที่นี่เขามีหลายโซนค่ะ ดาวจะพาทุกคนเริ่มเดินตรงใต้สะพานนะคะ เพราะว่ามีเรือขายของอยู่ค่ะ จากชาวบ้านชาวสวนนะคะทุกคน
เนี่ยเดินลอดใต้สะพานไปค่ะทุกคน ก้มๆหน่อยนะคะ ต้องก้มๆค่ะ นี่ก็ขายทอดมัน ทอดมันนะ นี่นะคะทอดมัน นี่ค่ะทุกคน เขาขายตรงไหน เรามาเดินหา ขนมถั่วแปบนะคะอ๋อนี่ไง หมดแล้ว อดเลยอ่ะ อดเลยนะคะ สงสัยมาช้าไปหน่อยทุกคน หมดแล้วนะขนมถั่วแปบ เดี๋ยวเราไปหาดูขนม อย่างอื่นดีกว่าค่ะ ของกินเยอะนะคะที่นี่
เป้าหมายแรกของเราก็ล้มไม่เป็นท่านะคะทุกคน ขนมถั่วแปบแป้งสดค่ะ หมดแล้วนะคะ เป็นของขึ้นชื่อที่นี่ค่ะ ที่ใครมาก็พลาดไม่ได้นะคะ แต่วันนี้เราพลาดแล้วค่ะ
อุ๊ยเสียใจนะเนี่ย ไม่ได้กินขนมถั่วแปบ แป้งสด ขนมถั่วแปบ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ เผือกทอดนะคะทุกคน เผือกทอด เผือกทอดกล้วยทอดนะคะ ส่วนมากเขาจะทำสดๆตรงนี้เลยนะคะขนมพวกขนมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย นี่ขนมอะไรเอ่ยขนมอะไรขนมโคนะคะ ขนมโคนะคะทุกคน คนเยอะมาก สังขยาฟักทองค่ะทุกคน ล้อ อันนี้อะไรเนาะ ปลานะคะ โอ้ยน้ำพริกน่าทานมาก นี่ละ หอยนะคะ
เนี่ยสี่สิบ
พวกหอยอบชีสค่ะทุกคน เป็ดย่างนะคะ อืม เนี่ยหอยทอดนะคะ อุ้ยหอยทอดค่ะทุกคน หอยทอดครกนะคะ น่าทานมาก หมึกย่างนะคะ
ปลาหมึกย่างสั่งได้เลยนะคะ
ปูแกะค่ะทุกคนอย่างละสี่สิบบาท นี่ ขนมเบื้องโบราณนะคะทุกคน
ในที่สุดเราก็เจอเป้าหมายที่สองนะคะ นั่นก็คือขนมเบื้องโบราณนั่นเองค่ะ ที่เป็นของขึ้นชื่อที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ
เอา
แม่ค้ากำลังเมาอย่างเมามันอยู่ค่ะ
เอา
ยืนสั่งหลายเอาแล้วนะคะเนี่ย
เอารวมไส้ค่ะ เดี๋ยวนะ หนูเอามะพร้าวกับฝอยทอง
ค่ะ
แล้วก็
คะสั่งยังคะ
อ๋อ เอารวมมาค่ะสามไส้ สามไส้ไส้หวานไส้มะพร้าวแล้วก็
ไส้ฝอยทองมะพร้าว
อ๋อ อันนี้มีสอง เอาฝอยทองสองแล้วก็เค็มหนึ่งค่ะ มีสองไส้นะคะทุกคน ตอนแรกนึกว่ามี นึกว่ามีไส้มะพร้าวกับฝอยทองไม่ใช่ มะพร้าวกับฝอยทองอันเดียวกัน สามสิบห้า สามชิ้นร้อยทุกคนค่ะ น่าทานมาก แล้วใส่ไข่เป็นลูกๆเลยนะเนี่ย
ยังเดินดูไม่
ดูสิ ใส่ไข่เป็นฟองเลยนะทุกคน ใส่ไข่แดงหนึ่งฟองเลยนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะ สามห้าสามชิ้นร้อย เนี่ยทุกคน ขนมเบื้องโบราณนะคะ โอ้ยต่อไปเราจะซื้อเลยนะ คนเยอะนะคะ ฝอยทอง โอ้ยเขาทำสดๆเลยอ่ะฝอยทองลูกขนุนนะคะ อันนี้ลูกขนุน ทำสดๆตรงนี้เลย อันนี้สเต๊ะนะคะทุกคน ยี่สิบไม้ร้อยเจ็ดสิบ อุ้ยนี่อะไร ข้าวยำ
ข้าวยำไหมคะ ชุดละห้าสิบบาทจ้าทำใหม่ๆเลยจ้า
ข้าวยำนะคะชุดละยี่สิบชุดละห้าสิบ
กินได้นะคะทำใหม่ๆเลยจ้า
ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเราช่วยกันชิมดู
กินได้นะคะ
กายศาสตร์นะคะทุกคน
หยิบไปเผื่อด้วยครับช่วยกันชิมจะได้ปรึกษากันได้ชิมกันหลายๆคน
ยี่สิบ
ของเราจะไม่แข็งนะครับมีประโยชน์นะครับช่วยระบบขับถ่ายดีเพราะงาจะมีกากและมีน้ำมัน
เลือกได้เลย
เหมือนกันไหมคะนี้กัน
เหมือนกันค่ะ อันเล็กอันละยี่สิบค่ะสามอันห้าสิบหกอันร้อยถ้าแพ็คใหญ่แพ็คละสี่สิบค่ะสามแพ็คร้อยเลย
เอานี่
ได้ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
สามอันห้าสิบค่ะเปลี่ยนได้นะถ้าเกิดทานเองแนะนำเป็นอันเล็กมากกว่ามันจะทยอยกินได้
อ๋อ
หรือจะเป็นอันอันเพิ่มอันเล็กอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะห้าสิบบาทเหมือนกัน
ถ้าซื้อเป็นของฝากอันใหญ่ก็จะสวยงามหน่อย
อ่าเอาเล็กก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เลือกได้เลย
อืม สามชิ้นห้าสิบ
สามอันห้าสิบเลยค่ะ ไว้ข้างนอกได้สองอาทิตย์นะคะไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะ ขอบคุณค่ะ
มีไอติมด้วยนะคะทุกคนไอติมโบราณ
ไอศกรีมกะทิสดทุเรียนช็อกโกแลตนะครับ
อุ้ยจะซื้อขนมหวานหนึ่ง นี่นะสามห้าสามกรอบร้อย
สวัสดีค่ะ
เอาขนมมันค่ะ
ได้ค่ะ เอาพอถือมาเลยลูกไป วุ้นข้าวเม่า แม่พ่อพ่ออยู่นู่นแล้วเดินไปเลย
อ๋อ
ขนมถ้วย ต้องรอ ไม่มีแล้วใช่ไหมขนมถ้วย
เอาแค่ขนมกล้วยเอ้ยขนมมันก็ได้ค่ะ
ขนมมันนะคะ ได้ได้
ที่นี่เขาก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะ อยู่ริมคลองอะค่ะ ให้เรานั่งสั่งอาหาร ซื้ออาหารนะคะ ขนมนมเนยต่างๆนะคะ มานั่งกินกันนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ ของกินก็เยอะนะคะ เยอะมากนะคะ ตลาดที่นี่เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ค่ะทุกคน ก็คนก็ค่อนข้างคึกคักนะคะ แต่ถ้าเราเดินเข้ามาข้างในหน่อยอะโซนลึกๆอะค่ะ โซนหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างโซนสุดท้ายอย่างเงี้ย คนก็จะน้อยหน่อยนะคะทุกคน
หมดแล้ว สุดทาง สุดทางรัก ฝรั่ง
สี่สิบ
ยี่สี่คือให้
โอ้ยมะนาวถูกมากค่ะทุกคน
ฝรั่งนะคะยี่สิบบาทจ้า แวะกันก่อนเลือกกันได้นะจ๊ะพี่สวนแอนบ้านมีนะจ๊ะ มะนาวมีนะจ๊ะสามจานสี่สิบจ้ะน้ำส้มเย็นๆมีนะจ๊ะ
มะนาวแป้นนะคะทุกคนสามชาม สามถ้วยเนี้ยสี่สิบบาทถ้วยเดียวยี่สิบบาท ถูกมาก
นี้จะเป็นขนมไทยนะคะ สีสวยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน สีสวยจังเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่เหมาะที่จะพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ คลิปหน้าดาวจะพาทุกคนไปเลาะที่ไหนฝากติดตามด้วยจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ